ไป ลุย
ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปปั่นจักรยานรอบเมืองอัมสเตอร์ดัม เมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโรแมนติก เที่ยวเทศกาลดอกทิวลิป เปิดแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้น ที่สวน keukenhof หนึ่งในสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ถึงแล้วทุกคนแพนเค้กเบเกอรี่ มาเร็ว
ชิมแพนเค้กแบบดัชดั้งเดิมในร้านลับที่เปิดมายาวนานกว่า 50 ปี ต่อด้วยนั่งเรือเที่ยว bruges เมืองมรดกโลกที่สวยที่สุดในเบลเยียม
เออดีเนาะไม่ต้องขับเอง
ค้างคืนในปราสาทเก่าสุดอลังการ
แต่บางทีพี่ก็วิววิวเหมือนกัน
มาเที่ยวด้วยกันนะคะ กับพวกเรา gigajay อัมสเตอร์ดัม เมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์ หรือเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงแห่งจักรยาน และเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวที่โรแมนติกที่สุด และเราก็มาถึงเมืองแห่งจักรยานทั้งที จะพลาดการปั่นไปได้ยังไง เริ่มต้นด้วยการเช่าจักรยานกันก่อน แต่ละร้านเขาจะใช้สีจักรยานแตกต่างกัน เราเลือกร้านสีเหลืองนะคะ ด้านในเขาจะมีจักรยานให้เราเลือกหลากหลายแบบมาก ทั้งแบบที่มีตะกร้าเสริมฟรี และแบบที่มีกระเป๋าใส่ของหรือที่นั่งสำหรับเด็ก มี prop อุปกรณ์เสริมให้เราซื้อใส่ด้วย พอเลือกได้แล้ว น้องพนักงานก็จะสอนวิธีการล็อกจักรยานให้เรา เขาแนะนำให้ล็อกไว้ด้วยกัน2คันนะคะ จะได้ถูกขโมยยากขึ้น
พร้อมไหมคะ
พร้อมลุยครับ บอกแล้วมาอัมสเตอร์ดัมต้องขับจักรยานนะทุกคน
ไป ลุย
Someday we'll make it on by. Other days we only can try. Either way, no matter what people say. Either way, we go together.
คิดว่ากิ๊ดติดใจอัมสเตอร์ดัมแล้วอ่ะ กิ๊ดชอบมากเลยเนี่ยพอเราปั่นจักรยานมาใช่ไหมมันก็จะเป็นเส้นทางอ่ะเลียบคลองจอร์แดนมาเรื่อยๆแล้วคือแบบบ้านเมืองที่เนี่ยมันแบบว่าสวยมากเลยอ่ะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังเลือกเส้นทางปั่นจักรยานที่อัมสเตอร์ดัมอ่ะให้ปั่นมาที่ Route จอร์แดนค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับบ้านเมืองแบบอัมสเตอร์ดัมเลย มันจะเป็นบ้านแบบหน้าแคบๆอ่ะ แล้วเวลาเขาจะแบบเอาของขึ้นไปอ่ะ ก็ต้องเอาเครนมายกอ่ะ เมื่อกี้เราแบบปั่นๆมาเราเจอคนแบบเอาเครนมายกแบบส่งของขึ้นไปข้างบน เขาจะเอาเชือกมาเกี่ยวกับตะขอบนบ้านแล้วก็ส่งขึ้นไป
ซึ่งเหตุผลหลักๆที่บ้านเมืองในอัมสเตอร์ดัมเป็นแบบหน้าแคบ ก็เพราะในสมัยศตวรรษที่ 15 กฎหมายการเสียภาษีบ้านขึ้นอยู่กับความกว้างของหน้าบ้านนะคะ
ปั่นมาถึง The Nine Street แล้วนะคะ อันนี้ข้างในมันก็จะเป็นร้านช้อปปิ้งต่างๆ แล้วก็จะมีพวกคาเฟ่ แล้วเราก็มาเจอกับฟาเบลฟรายนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าเฟรนช์ฟรายของเนเธอร์แลนด์ คือเขาจะเอามันฝรั่งที่แบบชาวแบบ local ปลูกอะแล้วก็เอามาหั่นสดๆ แล้วก็ทอด ให้เราเลือกได้ว่าเราจะใส่ชีสไหมเอาซอสอะไรอย่างเงี้ย แล้วกี้ก็เข้าไปสั่งไว้แล้ว เดี๋ยวรอเขาเรียกชื่อ Thank you ไปกินกันเถอะต้องดีมากแน่ๆ
รู้ใจจริงๆซื้อเฟรนช์ฟรายมาให้กิน
ให้กินด้วยกัน
อ๋อเหรอ
เออ
ระหว่างยืนทานก็จะมีทัวร์เรือต่างๆแล่นผ่านไป ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อตั๋วนั่งเรือชมเมืองได้ค่ะ
หิมะตก ดูดิหิมะก็ตก
ฝนไอ้ฝน
ฝนแล้วเริ่มเป็นฝนแล้ว หมดแล้วเรา
ไปหลบฝนดีกว่า
ไปต้องไปที่อื่นแล้วล่ะ ไปดิ
ไปดิ
ฝนตกแค่แป๊บเดียว แสงแดดก็กลับมาอีกครั้ง สมกับเป็นดินแดนแห่งสายลมจริงๆค่ะ
ทุกคนคือตอนนี้เรากำลังจะถึงร้านแพนเค้กกันแล้วแล้วคือระหว่างทางที่ปั่นมามันสวยแบบสวยทุกมุมเลยแบบถ่ายรูปได้ทุกมุมแล้วคือแบบดีมากแนะนำเลยถ้าเกิดว่ามาอัมสเตอร์ดัมต้องไม่พลาดนะคะคือต้องปั่นจักรยาน
สวยจัด
สวยจัดอันนี้คือแบบพักอะต้องพักถ่ายรูปพักดูวิวเลยอะ
เปล่าหลักๆคือเหนื่อย
เหนื่อยก็ส่วนหนึ่งหนาวก็ส่วนหนึ่งแต่คือแบบดีมาก ดูแดดสิ
ไปกันต่อดีกว่า
ปะ ถึงแล้วทุกคนแพนเค้กเบเกอรี่มาแล้ว ทุกคนคะตอนนี้เราเข้ามาในร้านแพนเค้กเบเกอรี่แล้วนะคะคือร้านนี้ค่ะมันเป็นร้านขึ้นชื่อเลยของเนเธอร์แลนด์เราจะมาตามหา Dutch mini pancake นะคะที่เนี่ยเขาจะเรียกมันว่าอะไรนะภาษานั้นนะ
โปรเฟสเจ็ด
แล้วก็ร้านนี้นะคะเขาจะขายเมนูแพนเค้กต่างๆก็คือแล้วแต่เลยว่าเราจะเลือกสั่งแพนเค้กแบบไหนมีทั้งแบบคาวแล้วก็แบบหวานแต่ว่าเราสั่งมาส่วนใหญ่เป็นของหวานนี่แล้วก็อันนี้ติดใจ hot chocolate นะคะก็เลย
ชิมไปแล้วด้วย
ชิมไปแล้ววิปครีมดีมากอร่อยแบบ10 10 10 10นี่ที่เราสั่งมาพอดีเลยอันนี้เป็นแพนเค้กกล้วยช็อกโกแลตแล้วก็วิปครีม
นี่
แล้วก็ส่วนอันนี้คือเมนูที่บอก
กับน้ำตาลนะทุกคน
อันนี้เป็น poffertjes นะคะเป็น Dutch mini pancake ราด เนยกับน้ำตาล
มันจะเป็นแพนเค้กชิ้นเล็กๆแบบนี้
เป็นไง
ชิมเลย
เป็นไง
ใช้ได้
ใช้ได้เหรอ
อร่อย
<laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครขับจักรยานมาใช่ไหมคะมันสามารถเอาจักรยานนะคะมาจอดที่ฝั่งตรงข้ามร้านได้เลยแต่ว่าต้องล็อกให้ดีนะพี่เจล็อกดีแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวออกไปอ่ะเดี๋ยวก็รู้
ก็ถ้าเกิดว่าจบทริปวันนี้แล้วก็คือจักรยานหายไปแล้วนะคะ
ไม่ใช่จบทริปวันนี้จบตอนเนี้ย
ไปละขอตัวไปกินก่อนบ๊ายบาย
เจอกันครับ วิปครีมหมดแล้ว
ในอัมสเตอร์ดัมมีพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงเยอะมาก อย่างพิพิธภัณฑ์แห่งชาติอัมสเตอร์ดัม Rijksmuseum พิพิธภัณฑ์แวนโกะบ้านของเด็กหญิงแอนแฟรงค์ บ้านของเรมบรันต์และแน่นอนว่าวันนี้เราเลือกพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุด
ในที่สุดแล้วก็มาถึงพิพิธภัณฑ์แห่งชาติอัมสเตอร์ดัมนะคะเฮ้ยแต่ว่าน่าเสียดายเรามาไม่ทันมันปิดแล้วทุกคนมันปิดแค่5 โมงเย็นเองอะ
ก็กิ้งมัวแต่กินแพนเค้กอะ
เฮ้ย อันนั้นก็สำคัญ อันนั้นมันก็ต้องกินน่ะ
จริงๆอันเนี้ยปิดนะแต่ข้างๆสวนเขาสวยนะ แต่ก็ไม่ทันอีกอยู่ดีปิด6 โมง หาที่อื่นดีกว่าปะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า Rijksmuseum นะคะ คือเสียดายมากๆที่ครั้งนี้เราไม่ทันได้เข้า คือข้างในเนี้ยค่ะ เขาจะจัดแสดงผลงานของศิลปินชาวดัตช์แบบเยอะมากๆ แล้วเขาก็จะมีภาพ The Night Watch อะค่ะของเรมบรันต์แล้วก็ฝั่งด้านนู้นนะคะ มันจะมีพิพิธภัณฑ์แวนโกะ ซึ่งครั้งนี้เรามาไม่ทันทั้งสองที่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมาเราอยากให้มาทุกคนมาที่นี่มากๆ ถ้าใครมาทันมาแทนด้วยนะ
ทุกคนเวลามาเอาจักรยานที่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะว่าแบบว่า จักรยานจะหายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเวลาเราเช่าจักรยานน่ะเขาก็จะให้ โซ่คล้องนี้มาไม่ต้องกังวลไปทุกคนแล้วเราก็ควรเดินทางกันได้แหละปะ พร้อมลุยต่อ
Well, let's be lovers tonight and count the stars in our eyes.
และไฮไลท์สุดท้ายที่มาของการเป็นอีกหนึ่งในเมืองหลวงที่โรแมนติกที่สุดในโลก ก็คือคลองนั่นเอง
Let's be lovers tonight.
บอกเลยว่าบรรยากาศหลังพระอาทิตย์ตกทำให้แสงไฟที่สะท้อนในน้ำรอบๆเมืองอัมสเตอร์ดัม สวยและโรแมนติกสุดๆไปเลย
ทุกคนคะ อันนี้คือจุดสุดท้ายสำหรับจักรยานอัมสเตอร์ดัมของเราแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แดมสแควร์มันจะเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองอัมสเตอร์ดัมเลย
และเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์แห่งชาติที่สร้างเพื่อระลึกถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่2 โดยประติมากรรมทั้ง4ด้านสื่อความหมายถึงความทุกข์ทรมาน ชัยชนะ สันติภาพ และการปลดปล่อย
เป็นไง เมืองยามค่ำคืนสวยปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปต่อที่อื่นกันนะคะ บ๊ายบาย
keukenhof หรือรู้จักกันในนามสวนดอกไม้แห่งยุโรป
มาถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสวน keukenhof แล้วนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้มาซื้อตั๋วเนี่ยมันสามารถซื้อตั๋วที่ด้านหน้านี้ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วเขาก็จะมี map แจกฟรีให้แบบนี้นะคะ อย่าลืมหยิบไปกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ลุย นี่อันนี้เรามาถึงแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นอาคารจูเลียนานะคะ ด้านในเขาจะจัดแสดงประวัติความเป็นมาของดอกทิวลิปว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในแล้วจะออกมาเล่าให้ฟัง มาเร็ว
It's pity for the tourists because
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยเราไปดูคุณลุงเขาสาธิต วิธีการปลูกทิวลิป แล้วก็การผสมสีให้มันได้สีใหม่ๆอะค่ะแล้วก็ได้รู้มาว่าดอกทิวลิปเนี่ยมันไม่ได้กำเนิดที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะทุกคนแต่ว่ามันถูกนำเข้ามาจากประเทศตุรกีนะคะ คือสุลต่านเนี่ยเขาได้มอบทิวลิปอะให้กับทูตชาวออสเตรีย หลังจากนั้นนะคะมันก็ถูกส่งต่อมาให้กับชาวดัตช์แล้วก็ได้นำมาปลูกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะแล้วมันก็ฮอตฮิตมากๆหลังจากนั้นเนเธอร์แลนด์เขาก็ปลูกทิวลิปมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นดอกไม้ประจำชาติไป
กิ๊กทำไมเดินไปเดินมาเป็นป่าแล้วอะ
ก็ใช่อะดิก็ที่นี่นะคะ เมื่อก่อนอ่ะเขาเคยถูกใช้เป็นพื้นที่ล่าสัตว์ของเคาเตสมาก่อน
เฮ้ยจริงปะ
คือเมื่อก่อนนะคะ ตรงนี้นอกจากจะใช้เป็นพื้นที่ล่าสัตว์แล้ว มันก็ยังใช้เป็นพื้นที่ในการปลูกพวกพืชผักสวนครัว แล้วก็สมุนไพรเอาไว้ใช้ในปราสาทด้วย แล้วหลังจากนั้นนะคะ พื้นที่มันก็ถูกส่งต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายนายกเทศมนตรีลิเซ่ค่ะเขาเอาพื้นที่มาพัฒนา แล้วก็ให้กับพวกที่เป็นผู้ปลูกทิวลิปอะค่ะเอาดอกไม้มาจัดแสดงแล้วมันก็ได้รับความนิยมมากๆเขาก็เลยจัดแสดงมาจนถึงตอนนี้เลย
เดินออกมาหน่อยก็จะเข้าสู่โซนวิเฮลมีนา ไฮไลท์ของโซนนี้คือสระน้ำและน้ำพุขนาดใหญ่
เฮ้ยตรงนี้มีดอกไม้เยอะเลย
เฮ้ยแต่เราไปกินข้าวก่อนดีกว่า
นี่ได้หิวแล้วเหรอ
หิวแล้วดินานแล้วอะ ดูกระจกมาเยอะแยะ
สวยอะดูจี
ภายในสวนจะมีร้านอาหารกระจายตัวอยู่ตามโซนต่างๆนะคะ ให้เราเลือกซื้อมานั่งทานไปด้วยชมดอกไม้ไปด้วยได้ค่ะ
อันนี้เป็นเรือนกล้วยไม้นะคะ หลังนี้เขาจะมีชื่อว่าเบียทริกด้านในอะค่ะเขาก็จะมีพวกแบบกล้วยไม้แบบหลายๆสายพันธุ์มาจัดแสดงให้เราดู แล้วเขาก็มีดอกไม้ให้เราสามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะคะ คือแบบในเรือนนะคะเขาจะเหมือนกับนักออกแบบอะเขาจะตกแต่งแบบเอาดอกไม้อะไปวางตามเหมือนแบบห้องรับแขกเหมือนเป็น pop-up ให้เราดูอะว่าถ้าเกิดว่าซื้อไปวางแล้วมันจะสวยประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถให้เรามาเลือกซื้อกลับบ้านได้ ถ้าเป็นสีปกติอย่างสีม่วงสีขาวอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะประมาณ 19.99 เหรียญ แต่ถ้าเป็นสีแปลกๆสีฟ้าหรือที่มีลาย อันนั้นจะแบบว่า 24.99 ก็คือจะแพงกว่า น่าจะแบบว่าหายากกว่าเพาะยากอะไรเงี้ย
มานั่งพักเหนื่อยเหรอครับ
ดูเหมือนเราจะหลงอ่ะ
โหยังแค่นี้ยังจะลงเหรอเนี่ย
<laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปกังหันลมกันต่อ มันน่าจะต้องเนี่ย มันน่าต้องผ่านส่วนนี้ไป ป่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวกี้จะนำทางไปเอง
จะหลงอีกไหมเนี่ย
ไม่แน่ค่ะ ตามมา
กังหันลมดัชขนาดใหญ่และร้านขายของที่ระลึก ใครมาถึงโซนนี้แล้ว อย่าลืมมาชิมช็อกโกแลตร้อนและวาฟเฟิลที่โซนนี้นะคะ
One of those days that I am free.
ร้อน
<laughs>
ลวกปาก
ก็มันเป็นช็อกโกแลตร้อนอ่ะ
ไม่ได้เผื่อใจไว้
<laughs>
เบลเยียมวอฟเฟิลทานคู่กับช็อกโกแลตร้อน อร่อยที่สุดไปเลย
อันนี้มันจะเป็นสวนแบบว่าสไตล์อังกฤษนะคะ เขาให้เหมือนนักออกแบบภูมิทัศน์อะค่ะ มาแบบว่าจัดสวนอันเนี้ยซึ่งนักออกแบบคนนี้ค่ะ เป็นคนเดียวกันกับที่วอนเดลพาร์คนะคะ ที่อัมสเตอร์ดัม
วิลเลมอเล็กซานเดอร์ เรือนกระจกที่ตั้งอยู่ใจกลางสวน keukenhof นี้ จัดแสดงดอกทิวลิปสีสันต่างๆ ไว้เต็มไปหมด
และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่บ้านของน้องมิฟฟี่นะคะ น้องเป็นกระต่ายสีขาวน่ารักมากๆ ซึ่งน้องเนี่ยถูกวาดโดยศิลปินชาวดัตช์นะคะ โดยเขาเนี่ยตั้งใจวาดมิฟฟี่ขึ้นมาเพื่อสร้างความสุขให้กับลูกชายของเขา แล้วมันก็โด่งดังมากๆ และตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่บ้านน้องกัน มาเร็ว ไปบ้านน้องกัน เฮ้ย แล้วด้านในมันก็มีน้องกระต่ายมิฟฟี่น่ารักมากๆ ดูดิ เฮ้ย อันนี้เหมือนที่เราไปมาที่อัมสเตอร์ดัมเลยอะ น้องแบบว่า ใส่ชุดดั้งเดิมเลยอะ ใส่ชุดดั้งเดิมเลยดิ แล้วด้านหลังก็มีเขียนว่า Rijksmuseum ด้วย น่ารักปะ
พูดอย่างนี้คือแจกอีกแล้วปะเนี่ย
แจกปะ
เอาดิ
น่ารัก นี่มีน้องคู่ชายหญิงเลย มันเป็นชุดแบบว่า นี่ไง นี่ไง อันนี้คือภาพที่เราบอกอะของเลมบัส อันนี้เป็นแบบว่าน้องใส่ชุดนั้น น่ารักปะ ไป จัดไป 2 ตัว
ต้องคอมเมนต์ว่าอะไรรอบนี้
เดี๋ยวขอไปคิดก่อน จ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวค่อยคิด ไป ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติไปค่ะ <laughs> ขอเชิญท่านผู้มีเกียรตินะคะ
อุ้ย
อุ๊ย <laughs> ทำไมต้องลนลานคะ
ผู้มีเกียรติตื่นเต้นครับ ได้มาแล้ว
รอบนี้ให้พี่เจเป็นคนคิดแล้วกันว่าคอมเมนต์ว่าอะไรดี
ให้พี่คิดเหรอ
เอาแบบไม่ยากมาก
เอางี้ พิมพ์อะไรก็ได้แล้วตามด้วย gigajay
โอ้โห นี่ก็ง่ายเกิน
ไม่ต้องคิดเยอะพิมพ์อะไรก็ได้แล้วตามด้วย gigajay แล้วเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกครับ อย่าลืมพิมพ์มานะ
เดินผ่านสวนและสนามเด็กเล่นมา ก็จะมาพบกับโซนนี้นะคะ
ทุกคนคะแล้วในอาคารนี้นะคะ เขาจะให้นักออกแบบอะค่ะ ตัดเอาดอกไม้มาประดับไว้ในเจกันเป็นแบบตามธีมต่างๆ แล้วเขาจะเปลี่ยนดอกไม้ทุกสัปดาห์เพื่อให้มันสดใหม่สวยแบบนี้เลย โอ้ my god ช่อนี้ ถ้าเกิดเรายกทั้งถังนี้กลับบ้านได้เลย
สำหรับสวน keukenhof จะเปิดบริการแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้น ถ้าใครจะมาอย่าลืมวางแผนการเดินทางดีๆนะคะ และในเช้าวันต่อมาเราเดินทางออกจากเนเธอร์แลนด์เพื่อไปยังเมือง bruges ประเทศเบลเยียม
ที่นี่ราคาน้ำมันนะครับ ลิตรละ 1.7 ยูนะครับ ตอนนี้โดนไปแล้ว 70 กว่ายูแล้ว <laughs> เต็มแล้วทุกคน โอเค มื้อนี้รถเราโดนไป140 ยู ไป
แล้วเราก็มาถึง bruges เมืองมรดกโลก หนึ่งในเมืองที่สวยที่สุดของเบลเยียม
ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังรอเช็คอินอยู่ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะพามาเที่ยวเมืองบรูกหรือว่า bruges กันนะคะ คือมันเป็นเมืองมรดกโลกที่ถูกขนานนามว่าเป็นเวนิสแห่งยุโรปเหนือ เดี๋ยวเรารีบเช็คอินแล้วก็ไปเดินเที่ยวกันเลย
เก็บของเรียบร้อยแล้วทุกคน วันนี้เราจะให้กิ๊กนำเที่ยวนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปล่องเรือก่อน แต่ว่าไม่ต้องห่วงกิ๊กจะให้พี่เจนั่งแบบชิลๆเลย ไม่ต้องขับ
เออ ดีดี
ให้หนูดูวิวชิลๆอะ
วันนั้นขับเกือบไม่ไหว
เดินจากโรงแรมใช้เวลาประมาณ 5 นาที เราก็จะมาเจอกับท่าเรือนะคะ
และไฮไลท์เบอร์หนึ่งสำหรับใครที่มาที่ bruges นะคะ ก็คือการนั่งเรือ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมานั่งเรือตรงนี้กันนะคะ มันจะเป็นเรือที่พาเราลัดเลาะไปตามคลองอะค่ะ แล้วมันก็จะมีกัปตันคอยแนะนำว่าอันไหนคืออะไรมีประวัติความเป็นมายังไง เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วที่ท่าเรือตรงนี้นะคะ ตามมา จองที่แล้ว ท้ายสุด ออกเรือแล้วนะคะทุกคนกำลังจะออกจากท่านี่เมื่อกี้ท่าเรือที่เรามาขึ้นกัน
พร้อม
ลุย ที่นี่ไม่ต้องใส่เสื้อชูชีพนะคิดว่าคลองคงไม่ลึกมากมั้ง
<laughs> ลองโดดลงไปดิ
เฮ้ยเพื่อ ว้าว
เวลามาอย่ายื่นแขนยื่นขาออกไปนะครับทุกคน เดี๋ยวจะอันตราย กัปตันเขาบอกมา
feel ป่ะพี่เจ
ฟิล
ระวังหัวติดนะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะลอดอันเนี้ยต้องระวังนิดนึงนะคะ สมมติว่าเราถ่ายๆอยู่ใช่ไหมบางสะพานอะมันจะเตี้ยมากๆเราก็ต้องก้มแบบสุดตัวไม่อันนี้มันเตี้ยมากเลยอะ
เวลาใครมาถ้าคนหัวสูงต้องระวังนะครับ แต่พอดีผมหัวไม่สูง
Oh, my pretty baby. Oh, my sweetie baby.
สวยอะ
I just can't believe I'm yours. I must have done something good to deserve you. I'm not superstitious, it's just
ถ้าใครอยากจะมาล่องเรือแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือสามารถมาซื้อตั๋วได้เลยที่ท่า มันจะ 12 ยูโรเขาก็จะพาเราล่องเรือแบบนี้ค่ะ มันประมาณ 30 นาที work แนะนำโคตรๆสุดๆ
อากาศดีด้วย
โชว์เป็นของเราแล้ว
<laughs>
<laughs> กี้ว่ากี้ชอบนั่งเรือนะ
นี่ก็ชอบหมดอ่ะ จะขับเรือขับจักรยาน
ชอบหมดยกเว้นเรือที่พี่เจขับอะ
ผมทำขนาดนี้ ยังไม่เห็นความดี ที่แก้ปัญหากิ๊กนะเว้ยที่กีทอนอ่ะ รู้สึกว่าที่เนี่ยเขาขับเรือได้นิ่งกว่าผมนิดหน่อย
มันแน่อยู่แล้ว นี่เขามืออาชีพพอไม่ได้ขับก็ดูเหมือนจะชิลเกินไปแล้วนะคะ
ก็กิ๊กไม่ชอบกัปตันเจไม่ใช่หรอ ก็ต้องหากัปตันคนอื่นมาให้ไง
ที่อยากให้พี่เจสบาย
เออดีจริงสบายจริง เออดีเนาะไม่ต้องขับเอง <laughs> เราไปขับเองทำไมที่กีทอน <laughs> แล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
เราจะไปกินหอย
กินหอย
ใช่
แล้วช็อกโกแลตอ่ะ
ช็อกโกแลตก็กินดิ
โอ้โหเอาทุกอย่าง
ถึงท่าแล้วจ้า
จากท่าเรือผ่านร้านช็อกโกแลตน่ารักน่ารักเยอะมาก ก็จะมาถึงบรูเกอร์สแควร์นะคะ
มาค่ะทุกคน มื้อนี้เราจะพามากินหอยกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดมาที่เมืองบรูเกอร์เนี่ยจะต้องมากินหอย แล้วก็ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านทอมบูสมันจะอยู่ตรงบรูคสแควร์พอดี แล้วคือด้านนอกอ่ะ มันจะเห็นวิวศาลาว่าการเมืองบรูคคือสวยมาก เดี๋ยวทานเสร็จแล้วจะพาออกไปดู เตรียมพร้อมเหรอคะ
ใช่ครับ
มันต้องรีบขนาดนั้นเหรอ
สั่งแบบ หิวจัด
<laughs> นี่นะคะ แล้วที่เมืองบรูเกอร์เนี่ยเขาก็จะมีผลิตเนยด้วยนะคะ อันนี้เป็นเนยที่ผลิตที่เมืองนี้เลย นี่เขาเสิร์ฟมากับขนมปังให้เรามากินเป็นออเดิร์ฟระหว่างรอหอย
มาแล้ว Thank you.
โอ้ยดูดิ มาแล้วน่ากินมากอ่ะ หอมมาก แล้วก็นี่นะคะ ถ้าเกิดว่ามาเบลเยียมเนี่ย หอยแล้วใช่ไหมคะ ที่พลาดไม่ได้ก็คือฟรีสนะคะ เป็นของเบลเยียมนะคะ ถ้าเกิดไปกินที่อื่นมาแสดงว่าโดนหลอกนะคะ <laughs> แล้วก็ ไวน์ขาว ปะลุย เขากินหอยกันแล้วพี่เจมากินเนื้ออะไรที่นี่คะ
เอ้า กินสเต็กนี่อยู่ได้ทั่วโลกนะกิ๊ก
<laughs> พี่เจชอบไม่ดูชื่อร้านอีกแล้ว
นี่หอยก็มีไงเนื้อก็มีเออ
โอเค
เรากินแบบจุก
รับบทคนหิวตลอดเวลา
หอยแมลงภู่ที่นี่เขาทานคู่กับซอสมายองเนสนะคะ พอลองชิมแล้วก็ติดใจกันเลยทีเดียว
เฮ้ยกิ๊กอาคารนี้มันอลังการมากเลยอ่ะโคตรใหญ่เลย
ศาลาว่าการเมืองบรูเกอร์นะคะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปตะวันตกเฉียงใต้ เป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างศาลาว่าการต่างๆในเบลเยียม อย่างเช่นที่บรัสเซลส์หรือว่าที่เกนต์ ยอดอะไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปโบสถ์กันต่อ
Church of Our Lady สถาปัตยกรรมจากยุคกลางที่ใช้เวลาสร้างยาวนานกว่า 2 ศตวรรษ
ไปซื้อตั๋วกัน มาซื้อตั๋วกันแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเขาให้เราไปเข้าตรงทางเข้าทางด้านนู้น ก็คือเดินออกไปมันจะเจอเหมือนกับรถบัสแล้วก็เลี้ยวซ้ายมันจะเจอทางเข้าอันใหญ่เลยปะค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน เราไปที่ทางเข้ากันเถอะ ยอดอะสวยมาก ไม่น่าเชื่อว่าแบบว่าโบสถ์นี้มันถูกสร้างมาเมื่อ 800 ปีที่แล้วอะ แล้วด้านในเนี้ยค่ะเขาก็จะเก็บสิ่งสำคัญไว้ 2 อย่าง อย่างแรกเนี่ยคือศพของ Duchess Mary of Burgundy แล้วอย่างที่2เนี่ยก็คือประติมากรรมหินอ่อนแกะสลักของไมเคิลแองเจโล
อนุสาวรีย์หลุมฝังศพแห่งนี้ถูกสร้างในปี 1490 โดยแม็กซิมิเลียนแห่งออสเตรีย สามีของเดอะดัชเชสแมรี่นะคะ ตกแต่งเป็นสไตล์กอธิก พร้อมคำจารึกที่ถูกสลักไว้ เพื่อแสดงรายชื่อดินแดนที่เธอเคยปกครอง และหลังจากนั้น 70 ปี ก็มีการสร้างหลุมฝังศพของชาลเดอโบ บิดาของดัชเชสไว้ในที่แห่งเดียวกัน
ว้าว Madonna of Shield อันนี้เป็นประติมากรรมหินอ่อนสีขาวแกะสลักของไมเคิลแองเจโลนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นผลงานชิ้นเดียวที่ถูกขายออกมานอกประเทศอิตาลีในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ แล้วมันก็ถูกซื้อมาโดยพ่อค้าผ้าค่ะ เป็นสองพี่น้องเศรษฐีพ่อค้าผ้าแล้วก็เอามาตั้งไว้ที่นี่
If you wind up with my heart, then you already know.
แล้วไปต่อกันที่ย่านการค้าจัตุรัสที่คึกคักที่สุดในเมืองบรูเกอร์
มาถึงแล้วนะคะ อันนี้คือ Market Square นะคะ เป็นจัตุรัสการค้ากลางเมืองบรูเกอร์ จุดสังเกตของอันนี้ค่ะ มันจะมีหอระฆังที่แบบสูงมากๆ แล้วก็เป็นหอระฆังที่มีอายุมากกว่า 800 ปีแล้ว คือสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 ในอดีตนะคะ หอระฆังอันนี้เขาใช้เหมือนกับเป็นหอสังเกตการณ์ แล้วก็เป็นนาฬิกาสำหรับบอกเวลามีกิจกรรมอะไรเงี้ยให้ชาวเมืองรู้ แล้วลานตรงนี้ค่ะเขาก็ใช้จัดกิจกรรมต่างๆ คือมันจะมีอีเวนต์ต่างๆมาจัดที่ลานตรงนี้ตลอดเลย ตอนนี้ค่ะที่เรามาเขาก็กำลังจัดงานอยู่ คืออีก 3 วันเขาจะมีเหมือนกับงานปั่นจักรยานที่บรูเกอร์นะคะ บริเวณรอบๆอันนี้ค่ะ พวกอาคารเก่าต่างๆเขาเอามาทำเป็นร้านค้าร้านอาหารแล้ว แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ด้วย ถ้าเกิดใครสนใจก็คือสามารถเข้าไปได้
แล้วมันเข้าไปได้ปะ
เข้าได้ หอระฆังนี้ก็เข้าได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดพี่เจเข้าไปคือต้องเดินบันไดนะ คือมันเป็นบันไดสูงเลย 366 ขั้นขึ้นไปดูวิวเมืองบรูเกอร์ได้
โอ้พี่ขึ้นไม่ไหวแล้วพี่อิ่ม
<laughs> และแล้วก็ถึงเวลาของเบลเยียมวัฟเฟิลที่แท้จริงนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้านโอริยะนะคะ คือมันเป็นร้านวัฟเฟิลแล้วก็จะมีพวกกับ frozen yogurt แล้วก็ไอศครีม คือมันเป็นร้านที่อยู่ใกล้โรงแรมเราเลยเดี๋ยวเราจะซื้อแล้วก็ไปกินที่โรงแรมกัน
อีก โรงแรมเขาก็สวยนะ แต่บางทีพี่ก็วิววิวเหมือนกัน
โอ้พี่ออกจะดี
เข้าห้องพักแล้วนะคะทุกคนคืนนี้เราพักกันที่ Hotel Duc Palace นะคะ คือที่เนี่ยเขาเคยเป็นปราสาทเก่าของขุนนางเบอร์กันดีมาก่อน แล้วเขาก็เอามา renovate ค่ะทำเป็นโรงแรม มันก็เลยแบบว่ารู้สึกเหมือนเราได้เป็นดัชเชส1วัน อันนี้นะคะกิ๊กจองมาเป็นห้อง Heritage Junior Suite คือห้องเนี้ยค่ะเขาก็จะออกแบบมาเป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของดีไซน์ยุคศตวรรษที่ 15 ก็คือจะมีความแบบหรูหราขั้นสุด พอเราเข้ามาก็จะเจอ chandelier แบบนี้แขวนอยู่กลางห้องเลย นั่นแหละค่ะ แล้วก็ด้วยความที่โรงแรมเนี้ยค่ะ มันตั้งอยู่ใจกลางเมืองบรูเกอร์เลย มันก็เลยสามารถเดินไปพวก Market Square หรือว่าไปโบสถ์ไปหอระฆัง หรือจะไปขึ้นเรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถเดินไปได้ห่างแค่ 5 นาที ก็จะประมาณนี้สำหรับ one day trip ของเราในบรูเกอร์นะคะ ก็จบลงแล้ว คือบรูเกอร์เนี่ยเป็นเมืองที่บรรยากาศดีมาก หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้จะประทับใจเมืองนี้เหมือนที่กีรู้สึกว่าแบบกีชอบเมืองนี้มาก <sighs> เดี๋ยวคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อน Good night.